ครับพี่น้อง มื้อนี้พามาทอดปลานะครับ ปลาที่ไปหามาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นปลาเค็งของน้องนะครับที่เอามาให้ อันนี้ก็ปลาที่ผมไปหามาได้มาแผ่นะครับ นะครับ นี่ก็เป็นกระทะที่เราตั้งไว้เรียบร้อยนะครับ ฮ้อนแล้วนะครับ เราจะทำการเอาปลาลงนะครับผม เอาลงกระทะแล้วนะครับ เอาปลามาแผ่เนาะ นี่ ปลาแผ่บ่ได้ตากแดดนะครับ บ่ค่อยมีแดดเนาะ ฝนตก ให้แช่ตู้เย็นแล้วก็มาลงเลยครับผม แซ่บบัดนี้ ของที่ไปหามาได้นะครับ น้ำพริกที่เราจะกินก็มี นี่ครับผม น้ำพริกแจ่วคนปลาแดกนะครับผม บ่หลายปานใด พอกินนะ กินมีแค่สองอย่างพี่น้องนะครับ แซ่บๆ นะครับ บ่ต้องกินหยังหลายดอกนะ แต่ละมื้อ อย่างเด็ดนะครับ ดูครับ เหลืองอร่ามนะครับ ตัวที่พลิกแล้ว มันสิเละนะครับพี่น้อง ต้องค่อยๆ เฮ็ด น่ากินอยู่ครับผม แซ่บนะครับ นะครับ <laughs> ชุดแรกก็จะมีแบบเป็นแบบนี้นะครับผม กินได้อยู่ละนะครับ นี่ครับ ชุดที่สองนะ ปลาเข็งใหญ่นะ เกือบส่ำแขนนะครับ ส่ำแขนนะว่าไป โตใหญ่นะครับ ชุดที่สอง ลงกระทะเรียบร้อยนะครับ หมดเนี่ยยังไงนะครับ แต่ติดกระทะนะครับผม ก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ น่ากินอยู่ครับผม มาครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม อันเสร็จสิ้นนะครับ สุกแล้ว นี่ปลาทอดฝีมือเชฟบ่าวเด่นนะจ๊ะ นะครับผม บ่าวเด่นพาจวดนะครับ นี่ครับแจ่วครับ แซ่บ อันนี้ต้องกินหยังมากมายนะครับ หามาได้ก็กินไปนะครับ บ่ต้องซื้อเขานำ มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยด้วยครับพี่น้อง สวัสดีครับ